ง่วงนอนแล้วเหรอ ลงตะกร้าเลยอ่ะ หืม เออ ลงตะกร้าแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้วเหรอ หืม หืมง่วงละ อ่ะนอนแล้ว นอน เอ๋นอน ไม่นอน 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 ไปต่อ ไม่นอน ไปต่อ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ง่วงก็ง่วงละกู แต่ก็อยากเล่น สบายใจท่านี้งับ